ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ทางด้านการงาน เป็นช่วงที่คุณจะโดนงานรุมรัดตัว นอกจากนี้ให้ระวังว่าจะทำงานเยอะเกินไปจนไม่สบายเจ็บป่วยได้หากคุณไม่สบาย จะทำให้งานทุกอย่างชะงักไปหมด อะไรที่วางแผนไว้อาจทำไม่ได้ดั่งใจคิด นอกจากนี้ให้ระวังว่าอาจมีปัญหาใหม่ๆ ที่คุณยังไม่เคยเจอเข้ามา อาจต้องให้ผู้ใหญ่ หรือคนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือ ทางด้านการเงินค่อนข้างวิกฤตอาจมีค่าใช้จ่ายเข้าหาคุณมากเกินไป หรืออาจทำให้คุณต้องคอยหมุนเงินอยู่ตลอด นอกจากนี้ต้องระวังว่าอาจนำเงินเก็บไปจ่ายในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างเยอะ ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้อยู่คนเดียวจะมีความสุขมากกว่า ให้ระวังการมีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณเสียใจ หากมีคนคุยจะเริ่มรู้สึกห่างๆกันไป ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงต่างคนต่างอยู่ อยากใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ทางด้านสุขภาพ ให้ระวังเจ็บป่วยไม่สบาย